วันลุมพินี เพชรน้ำโขงพร้อมลุยคว้าชัยทุบโบนัสเพื่อตอบแทนพี่สาว เพชรน้ำโขงมงคลเพชรนักสู้สายลุยวัย ยี่สิบสาม ปีจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประกาศกร้าวกลับมาไฟต์นี้พร้อมล่าชัยชนะและโบนัสเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อตอบแทนความรักและความเสียสละของพี่สาวสุดที่รักโดยไฟต์นี้ต้องเจอกับอิโกโอตะนักสู้น้องใหม่จากญี่ปุ่นภายใต้กติกามวยไทยพิกัดเฉพาะแคทเวทหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ในศึกวันลุมพินี ห้าสิบเก้า วันศุกร์ที่ สิบเก้า เมษายนนี้ที่สนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา เริ่มคู่แรกเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที เพชรน้ำโขง เพิ่งพบเจอกับความผิดหวังในไฟท์ที่แล้วจากการมาแพ้คะแนนเพมานโซฟาการีนักสู้จากอิหร่านในศึกวันลุมพินี ห้าสิบเอ็ด เมื่อวันศุกร์ที่ เก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาการกลับมาไฟท์นี้เจ้าตัวจึงมีความตั้งใจเต็มเปี่ยมที่จะเอาชนะและคว้าโบนัสให้ได้ ดูคลิปวันลุมพินีวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คู่เพชรน้ำโขงมงคลเพชร เวอร์ซัส เพมาน โซฟาการี เพมาน เวอร์ซัส เพชรน้ำโขง ความพ่ายแพ้ไฟที่แล้วให้ประสบการณ์ให้ความรู้มาเยอะเราออกอาวุธไม่ต่อเนื่อง ก็ได้นำตรงนี้มาแก้ไขเพื่อมาสู้ในไฟนี้ผมตั้งใจมากฝึกฝนแก้ไขและเก็บจุดได้มาพัฒนาเพื่อจะทำให้สำเร็จในไฟนี้ นอกจากนี้ เพชรน้ำโขงยังตั้งเป้าอยากจะเอาชัยชนะสวยๆเพื่อลุ้นคว้าโบนัสโดยตั้งใจจะนำเงินไปให้กับพี่สาวแท้ๆอันเป็นที่รักที่คอยดูแลและเสียสละทุกอย่างในฐานะเจ้าของค่ายมงคลเพชรที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเพื่อให้เขาและนักมวยในค่ายได้ฝึกซ้อมมวยกันอย่างเต็มที่ เพชรน้ำโขงกับพี่สาว ดาริกา พี่สาวผมชื่อดาชื่อจริงดาริกาเป็นเจ้าของค่ายมงคลเพชร พวกเราอยู่ด้วยกันตลอด ไม่ว่าจะทุกข์หรือจะสุขที่ผ่านมาพี่สาวเป็นคนดูแลค่ายทั้งหมดในช่วงที่ไม่รายการชกพี่สาวจะหากู้เงินมาดูแลน้องๆในค่ายผมตั้งใจว่าถ้าผมได้โบนัสครั้งนี้จะมอบเงินให้พี่สาวทั้งหมดเลยครับ แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์คู่แรกเริ่มเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีรับชมการถ่ายทอดสดทาง watch dot onefc dot com บางประเทศ Facebook YouTube วัน บางประเทศและทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ภาษาไทย เริ่ม ยี่สิบจุดสามศูนย์ น.